อีกนิดนึงนิดนึงอ่ะขออีกนิดนึงภารกิจที่สามภารกิจนี้ เป็นภารกิจแบบง่ายๆและง่ายๆง่ายๆเลย ภารกิจนี้เขาจะให้คุณมีนใช้ Samsung Galaxy เอ ห้าหก ห้า จี ที่คุณเพิ่งหยิบขึ้นมาเมื่อกี้นะคะเป็นการสร้างวิดีโอ โฟร์ เค หนึ่งคอนเทนต์นะคะ แต่คอนเทนต์เนี่ยเราจะมีให้คุณได้จับอีกเช่นเดียวกัน คุณจะเป็นการจับว่าคุณจะได้คอนเทนต์อะไร แล้วคุณก็ใช้ Samsung Galaxy เอ ห้าหก ห้า จี ในการถ่าย โอเคไหมคะ คุณโอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวทีมงานขอเชิญเลยค่ะ คุณจับได้เลยว่า คุณจะได้คอนเทนต์อะไร รุกขึ้นมา คุณได้คอนเทนต์เป็น
Morning Call Morning Call
Morning Call Challenge เอาแล้ว คุณจะต้องใช้ Samsung Galaxy เอ ห้าหก ห้า จี ที่เป็นการถ่ายภาพได้คมชัดแบบ โฟร์ เค ไม่ว่าจะอยู่ที่แสงน้อยแค่ไหนก็ถ่ายได้ตรงนี้แสงเยอะนิดนึงถ่ายได้อยู่แล้ว ไม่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 ใช่ปัญหาของเราถึงจะแสงน้อยก็ถ่ายได้แต่ทีเนี้ยเขาได้ Morning Call ใช่ไหม เขาจะต้องทำการถ่ายเหมือนกับว่าอรุณสวัสดิ์ครับอะไร feel นี้ แต่ก่อนจะถ่ายคุณช่วยรีวิวให้แฟนๆรู้หน่อยว่าที่คุณถือตรงนี้เขามีจุดเด่นอะไรบ้าง
คือจริงๆก็อย่างที่เรามาตามงานนะเป็นการถ่ายวิดีโอแบบ
ค่ะ
โฟร์ เค
อืม
แล้วก็จริงๆอ่ะผมได้ลองใช้แล้ว ซึ่งมันโฟร์
ค่ะ
เค จริงๆ ไม่ว่าเราจะแบบถ่ายใกล้หรือไกล หรือว่าเราจะหยุดคลิป หรือว่าตัดเป็นรูปภาพจากวิดีโอเนี่ย ก็คือแบบคมชัดแน่นอนครับ
ค่ะ อืม นี่ไง เห็นไหมก็คือจริงๆ แล้วตัว Galaxy เอ ห้าหก ห้า จี ค่ะ เป็นเอ่อรุ่นที่เรียกว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ถ่ายรูปก็สวย ถ่ายวิดีโอก็สวยความชัด โฟร์ เค นะคะ ถ่ายแสงแค่ไหนแสงน้อยตอนกลางคืนตอนเช้า ได้ความคมชัดทั้งหมด และเลนส์ทุกเลนส์ของเราถ่าย โฟร์ เค ได้ทั้งหมด รวมถึงกล้องด้านหน้า ก็มีการปรับเรียบร้อยแล้วนะมีการลด noise ให้คุณสามารถถ่ายในตอนกลางคืนหรือแสงน้อยๆได้ด้วย แล้วก็ยังมีระบบ เอ ไอ ที่สามารถช่วยตัดต่อวิดีโอ ช่วยคัดเลือกรูปภาพถ่ายเป็นแก๊งเพื่อนหลับตายังไงไม่ต้องกลัวเขาคัดเลือกให้ ตัดต่อวิดีโอให้ด้วย และดีไซน์มารูปแบบของความเรียบหรู ถนัดมือ คือทุก moment หยิบมือถือขึ้นมาปุ๊บพร้อมถ่ายได้เลย แต่ว่าในกิจกรรมนี้ คุณไม่ต้องถ่ายเอง เพราะเราจะมีทีมงานของเราถ่ายให้คุณ แต่คุณแค่คิดคอนเทนต์เลยว่า ขอเป็นการตื่นเช้ามาปุ๊บเห็นคลิปนี้ปั๊บอยากตื่นเลย จากที่ง่วงแค่ไหนคือ เอฟ ซี เห็นปุ๊บตื่นเลย พร้อมลุกจากเตียงเดี๋ยวนี้ค่ะพี่ พร้อมไปทำงานเดี๋ยวนี้ ดีไหมดีไหมคุณคุณพอจะนึกคอนเทนต์ออกใช่ไหมคะคุณมีน คุณพอจะนึกออกใช่ไหมคะว่าคุณจะทำยังไง
คิดอยู่ครับกำลังคิดอยู่
ให้คลิปคุณเคยเป็นไหมคะตอนเช้าเราแบบงัวเงียไม่อยากตื่นเลยคุณเคยเป็นอยู่ใช่ไหมคะคุณต้องทำคลิปนี้
บ่อยครับบ่อย เป็นบ่อย
แต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นใช่ไหมคะ
เป็น
คุณต้อง เป็นอยู่ คุณต้องทำคลิปนี้ให้ดูคนดูปุ๊บตื่นเลย
ครับ โอเคครับ
หายงัวเงียเลยโอเคไหมคะ
โอเคครับ
โอเคทีมงานพร้อมไหมคะ คุณ บี เอ พร้อมไหมคะพร้อมนะคะอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำคอนเทนต์นี้กันนะคะเป็น Morning Call Challenge กับคุณมีนนะคะถ้าคุณพร้อมแล้ว
เอ่อ พูดยาวไหมครับ
เอาเอาที่คุณ
อ๋อแล้วแต่เหรอครับ
ใช่แล้วแต่คุณเลยเป็นคอนเทนต์ของคุณนะ
พูดเองนะ เราเล่นเราเล่น โอเคโอเค
อ่ะถ้าคุณพร้อมแล้วสามสองหนึ่งเริ่มได้เลยค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะครับก็ ขอให้เป็นวันที่ดี ลุกขึ้นมาหาอะไรกินด้วยนะแล้วก็อย่าลืมคิดถึงผมนะครับ
เรียบร้อยค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะโอ้โห ฮะจริง แฟนคลับบอกว่าหลับต่อไม่แต่เขา
ไม่ตื่นหรอกก็ตั้งนาฬิกาปลุกเองเลย
แต่เออไม่เขาเขาเป็น feel แบบว่าเสียงเสียงเขาเนาะเสียงเขาเป็นแบบนุ่มๆใช่ไหมเสียงเขาเป็นแบบสบายๆแต่เชื่อว่าเป็นการหลับต่อแบบหลับต่อฝันดีจริงไหม ตอนจบอย่าลืมคิดถึงผมนะครับอย่างเงี้ยหลับต่อฝันดีเลยก็ถือว่าเป็น Morning Call ที่ ตื่นมาเขินเลยยิ้มม้วนเลยบิดเลยหมอนเหมือนผ้าห่มบิดหมดนะคะก็อ่ะเป็นภารกิจที่สามทุกคนว่าเขาผ่านไหมคะ ผ่านเลยใช่ไหมยี่ผ่านอ่ะผ่านค่ะ แล้วสามภารกิจทั้งหมดสรุปแล้วก็คือ ผ่านนะคะแสดงว่าเขาทำภารกิจสำเร็จแบบนี้ คนที่จะมาลุ้นเป็นผู้โชคดีห้าท่านที่จะได้ขึ้นมาถ่าย วิดีโอ ห้าสิบหก วิแบบระดับ โฟร์ เค ของ Galaxy เอ ห้าหก เนี่ยมีสิทธิ์แน่นอนนะคะมีสิทธิ์แน่นอนภารกิจของเรานะคะวันนี้บนเวทีเนี่ยเรียกว่าสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าทีนี้เดี๋ยวเราใกล้ๆ ใกล้ๆนะคะจะถึงช่วงเวลาที่แฟนคลับรอคอยแล้วกับการสุ่มหาผู้โชคดีที่ร่วมกิจกรรมกับเราในวันนี้ผ่านช่องทาง X นั่นเองทุกคนน่าจะลงครบหมดแล้วนะคะซึ่งเดี๋ยวคุณ